เยอะจริงๆ โอ้โห ขายหมวกนะฮะ ร้านนี้ก็ขายหมวกกัน โอ้ มีทุกหมวก ทุกอย่าง มีทุกหมวก มีทุกหมวกเลยนะฮะ มีทุกอย่างที่เป็นหมวก มาดูสเปคกันได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ พอใช้ได้นะฮะ เล่นเน็ตเล่นอะไรสบายๆ ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะฮะ สามพัน ประมาณ สามพัน บาท สภาพอย่างนี้ โอ้ย เก้าร้อย บาท เป็นไปได้นะฮะ ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ อยู่ด้านหลัง นี่นะฮะ อยู่ติดกับร้านโน้ตบุ๊กตรงนี้ แล้วไอ้ตัวนี้นะฮะ ไอ้ตัวนี้อะไร ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย มองไม่เห็น อันนี้ อันนี้ อันนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย ชุด ชุดนี้ หกร้อยบาท เนี่ย มาลองเสียงตามสภาพเอานะฮะ อ๋อ คอมมือสองก็มีนะฮะ มีเยอะ มีผ้าห่ม อยู่ร้านนู้นมีของเยอะเหมือนกันนะฮะ โอ้ รถขายของ นี่คอมมือสองนะฮะ โอ้ นี่สามพันห้าเองนะฮะ นี่สามพันเอง นี่คอมมือสองใช่ไหมฮะ เยอะเลยนะฮะ โน้ตบุ๊กมือสอง เพียบเลยนะฮะ ราคาถูกนะฮะ มาดูสเปคกันได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ พอใช้ได้นะฮะ เล่นเน็ตเล่นอะไรสบายๆ ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะฮะ สามพัน ประมาณ สามพัน บาท นี่นะฮะ เอ่อ นี่นะฮะ มาดูเครื่องดนตรี โอ้โห เครื่องดนตรีมือสองนะฮะ
ก็เป็นไฟเถอะ
รองเท้า รองเท้าเพียบ โหนี่โซนี่ อันนี้ขายเปล่าครับเนี่ย เครื่องเสียงโซนี่ชุดเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ไหนคะ
ไอชุดใหญ่เนี่ย
เก้าร้อย
ฮะ
เก้าร้อย
เดี๋ยวผมฟังไม่ผิดใช่ไหมเก้าร้อยบาท โอ้โหโซนี่นะฮะ ใช้ได้ยัง ใช้ได้ไหมฮะเนี่ย
ตามสภาพ
เหรอหมายถึงตัวนี้นะตัวใหญ่นี้เลยนะมีลำโพง เก้าร้อยบาทนะฮะ นี่นะฮะขายตามสภาพ สภาพอย่างนี้ โอ้ยเก้าร้อยบาท เป็นไปได้นะฮะตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะอยู่ด้านหลัง นี่นะฮะอยู่ติดกับร้านโน้ตบุ๊กตรงนี้ แล้วไอ้ตัวนี้นะฮะ ไอ้ตัวนี้อะไร ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยมองไม่เห็น อันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ยชุดชุดนี้ หกร้อยบาท เนี่ยมาลองเสียงตามสภาพเอานะฮะ ใช้ได้ไหมผมว่าได้ลำโพงก็คุ้มแล้วล่ะ โอ้เก้าร้อยนี่ เก้าร้อยเอาลำโพงไปก็คุ้มแล้วฮะคู่หนึ่ง นี่นะฮะ โอ้โซนี่เก้าร้อยบาท นะเครื่องเล่นมันเล่นไม่ได้เอาลำโพงไว้ก่อน <laughs> สามทางนะฮะ นี่นะฮะ มีแอมขายด้วย นี่คือขายถูกแท้ โอ้เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อืม นะดูอีกทีนะฮะดูอีกทีชัดๆเก้าร้อยบาท ฟังไม่ผิดนะฮะเก้าร้อยบาท นี่นะฮะ ขายทุกวันใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะขายแค่สอง
ขายแค่เสาร์อาทิตย์เนาะ โอเคมาชมได้อยู่ทางโซนหลังตลาดนะฮะ นี่นะฮะเก้าร้อยบาท เครื่องเล่นไม่รู้นะฮะไม่ได้ลอง ลำโพงก็คุ้มแล้วนะฮะ มีหลายชุดอันนี้เจ็ดร้อยบาทอีก นี่นะฮะชุดนี้เจ็ดร้อยบาทแต่ยี่ห้อมองไม่เห็นนะยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ย ดูยี่ห้อกัน เข้าไปไม่ถึงนะฮะยี่ห้ออะไรไม่รู้ โหซื้อเอาลำโพงดีนะ นี่รองเท้าเพียบเลยนะฮะ เท้าเยอะแยะไปหมดเลย โอ้อากาศ อากาศดีมากเลยนะ กำลังดีเลย โอ้เครื่องเสียง มีเยอะนะฮะเครื่องเสียงที่นี่ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะด้านหลัง กองกันเต็มหมด โอ้ยใครมาเลือกดูนะ เยอะจริงๆ ผมกระเป๋ามีหมดนะฮะ ร้านนี้คือขายหมวก เออร้านนี้เขาขายหมวกกันนะ <laughs> หมวกหมวกเยอะจริงๆ โอ้โห ขายหมวกนะฮะร้านนี้เขาขายหมวกกัน โอ้ มีทุกหมวก ทุกอย่าง มีทุกหมวกมีทุกหมวกเลยนะฮะมีทุกอย่างที่เป็นหมวก โอ้โหสำหรับ ผมนี่ชอบใส่หมวกด้วยนะฮะ เจออย่างนี้ โอ้โหหมวก โอ้โหหมวก โอ้โห มีทุกหมวกเลยดีกว่า โซนนี้เป็นโซนหลังตลาดนะฮะมี เดินวกๆกลับมาหลังตลาดนะนี่มีมีลำโพงขายด้วย มาเดินเลือกๆดูนะฮะบางที เผื่อๆได้ของดีนะฮะนี่ โอ้ทะลุไปหน่อยนะฮะ เอ เจ หน้ากากทะลุนิดนึง คนเยอะนะฮะตอนนี้ร้านยังลงไม่ครบเลยนะฮะตรงนี้ยังว่างๆอยู่หน่อยนึงตรงนี้ เดี๋ยวเย็นๆกว่านี้ก็มานะฮะ เต็มตลาด โอ้ตู้เกม นี่เขาเรียกติ้งติ้งฮะติ้งติ้ง นะครับ